สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณปั๊มปตท.ทัพไทยนะครับอำเภอเมืองอุบลราชธานีซึ่งในวันนี้นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอุบลราชธานีนะครับได้มีการจัดกิจกรรมฉลองแชมป์เนื่องในทีมลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้นะครับเรามีถ้วยมาด้วยนะครับถ้วย ของแท้ถ้วยของแท้ถ้วยรางวัลของแท้นี่ครับบรรดาแฟนบอลแฟนคลับของเรา มีการลงทะเบียนแล้วก็มีของที่ระลึกให้ด้วย
ใช่ค่ะ จะมี เข็มกลัดแล้วก็สติกเกอร์นะคะ เข็มกลัดจะมีที่เดียวที่นี่ที่อุบลที่เดียวนะคะ เป็นรุ่น limited เลยค่ะ
ดูกันชัดๆนะครับอุบลราชธานีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ค่ะ
นี่ครับบรรดาแฟนบอลของเรานะครับเตรียมพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมขบวนแห่วันนี้พร้อมที่จะแห่ชูถ้วยแล้วใช่ไหมครับ
1,000,000%ครับปีหน้าเอาแชมป์อีกพี่ปีหน้าเอาแชมป์อีกครับปีหน้าไม่แห่อีกเราจะแห่ทุกปีเอาเด็กผีมาทำไมนี่เด็กผีแฝงตัวมา
เด็กผีก็มี
เด็กผีแฝงตัวมา นี่มา
มีเด็กผีมาดูงานฉลองแชมป์ด้วยนะครับ
ของแท้ เอาเด็กผีมาดูงาน
เด็กผีมาดูงาน แต่ก็ยินดีกับเด็กผีด้วยยินดีกับเด็กผีด้วยที่ไม่ตกชั้นปีนี้ ซุ้มอะไรครับซุ้มอะไรครับ
จุดจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ แอดมินฟ้านะคะดูแลเพจชมรมคนรักหงส์แดงอุบลอยู่ค่ะตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ มีหมดค่ะแว่นตาเสื้อนะคะแก้ว นะคะ เป็นแก้วค่ะ อะไร เฉพาะใช่ค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะคะเป็น limited edition เลยค่ะ มีแค่19ใบค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อครับเสื้อ นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ มีเสื้อนะครับมาจัดจำหน่ายด้วยอ้าว เสื้อของเอเนจีมาเจอพี่บอลลิเวอร์พูลพี่บอลวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีมากๆเลยครับก็เป็น มีแฟนหงส์ทั่วจังหวัดอุบลราชธานีครับมารวมกันที่นี่ครับเยอะมากๆเลยครับ
บรรดาแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ค่อยๆเดินทางกันมานะครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับได้แชมป์แล้วนะครับได้แชมป์แล้วนะครับ
รถแห่ก่อนนะคะ นี่ไง คันแรกเป็นคันแชมป์นะคะประมาณ
แฟนบอลลิเวอร์พูลของเรามารอร่วมกันฉลองแชมป์วันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
เตรียมความพร้อมดื่มวันนี้ครับเต็มที่คืนนี้ครับแมตช์สุดท้ายเต็มที่ครับเต็มที่คืนนี้ครับ
วันนี้ก็เต็มที่ครับ คืนนี้เต็มที่ ฉลองแชมป์แห่ชูถ้วย
นะครับค่อยๆทยอยเดินทางกันเข้ามาตัวเล็กตัวน้อยเข้ามานะครับ เตรียมความพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับนี่ครับบรรดาช่างภาพแฟนบอลสื่อมวลชนกันมาเยอะมากครับขอบคุณมาก
เข้ามาอีกได้ค่ะเข้ามาเลย
เดี๋ยวเข้าเต็มที่เลย
เข้าเลยค่ะ
แบบเราโอ้โห น้องมาแล้วครับน้องๆตัวเล็กๆนะครับ
อันนี้ถามแล้ว2 เดือน
ชูด้วยหน่อยเลย ความพร้อมนะครับก่อนที่จะเคลื่อนขบวนนะครับก็มีขบวนที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับสำหรับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลอุบลราชธานีนะครับ ขบวนรถมาเตรียมความพร้อมกันนะครับ ดูความสวยงามความยิ่งใหญ่ความประทับใจนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็ภาพแบบนี้นะครับเราจะคงเห็นกันไปในฤดูกาลต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าเฉพาะในอุบลราชธานีก็อยากให้เป็นความประทับใจแบบนี้ไปทั่วโลกนะครับสำหรับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ นี่ครับขบวนเตรียมความพร้อมกันนะครับ
พร้อมแล้วนะครับ
เตรียมความพร้อมกันทุกคันแล้วนะครับเตรียมความพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ เก็บภาพประทับใจไว้นะครับกับบรรยากาศเฉลิมฉลองฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล 2024-25 แชมป์คือ
ลิเวอร์พูล
แชมป์คือ
ลิเวอร์พูล
ใครอยากจะไปถ่ายรูปกับเราที่ทุ่งศรีเมืองไปได้นะคะ ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล ฉลองแชมป์ด้วยกันนะคะ แฟนๆลิเวอร์พูลนะคะวันนี้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะแห่ ฉลองแชมป์ด้วยกันนะคะ บรรยากาศ เดิมๆวน แล้วนะคะฉลองแชมป์อีกปีนะคะ วันนี้ ขอบคุณเกียรติสุรนนท์กรุ๊ปด้วยนะคะสนับสนุนรถแห่ให้เราสี่คันพร้อมกับเงินสดนะคะขอเสียงให้เกียรติสุรนนท์หน่อยเร็วขอบคุณเฮียด้วยนะคะ สนับสนุนนะคะรถแห่ให้เดี๋ยวจอดก่อนนะคะจอดถ่ายรูปกับเกียรติสุรนนท์หน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอุดหนุนสปอนเซอร์เราได้นะคะปีต่อๆไปเฮียจะได้สนับสนุนนะคะขอเสียงแฟนบอลลิเวอร์พูลหน่อยเร็ว ฉลองแชมป์แบบยิ่งใหญ่เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะขอบคุณเฮียด้วยนะ
เอาเสียงมาลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล
ขอบคุณป้าป๋าขอบคุณป้าป๋าสีพลด้วยนะคะป้าป๋าชอบลิเวอร์พูลมากนะคะขอบคุณที่ให้รถแห่มาสนับสนุนวันนี้ถึงแม้ว่า ป้าป๋าจะไม่ได้ไปกับเรานะคะขอบคุณ ฮอนด้าเกียรติสุรนนท์กรุ๊ปด้วยนะคะวันนี้สนับสนุนทั้งเงินสดและรถแห่นะคะ แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้นะคะได้แก่ลิเวอร์พูลหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมที่ใครๆก็รักนะคะตั้งแต่ดาว0 บาทก็มีนะคะ ไว้ ถ่ายรูปกันได้นะคะ ฉลองถ้วยแชมป์นะคะกับหงส์แดงลิเวอร์พูล แชมป์พรีเมียร์ลีก ในปีนี้ พี่แดเนียล
โอเค ข้างหลังเฮยกมือหน่อยครับข้างหลังยกมือเฮหน่อย วางถ้วยแชมป์หันหน้าไปทางนู้นครับ background จะเป็นศาลหลักเมืองของเรานะครับ นั่งเลยครับ เอามันพับขึ้น โดนอยู่ข้างบนชี้โดนหน่อยชี้โดนหน่อยโดนอยู่ข้างบน
ชูถ้วยเลยครับชูถ้วยเลยชูถ้วยเลยเออ